แฟนๆหายคิดถึง อดีตพระเอกดังยุค เก้าสิบ คัมแบ็กเล่น เอ็ม วี ในรอบ ยี่สิบ ปี ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานสำหรับอาทิตย์ ริว หรือริวขีดกลางอาทิตย์ ตั้งสวัสดิ์รัตน์เป็นพ่อค้าขายของตลาดนัด ก่อนคนดังในวงการบันเทิงหลายคนยื่นมือช่วยให้โอกาส มอบหมายงานต่างๆให้ ในขณะที่แฟนคลับหลายคนที่เอกจดจำเขาได้ดี ต่างพากันรอชมการกลับมาในวงการบันเทิงอีกครั้งล่าสุดเขาได้มีผลงานเต็มตัวอีกครั้งในวงการบันเทิง โดยเป็นการคัมแบ็กพระเอก เอ็ม วี ในรอบ ยี่สิบ ปี ทั้งนี้ได้เผยว่ามีงานที่ติดต่อมาส่วนใหญ่จะเป็นละคร หนัง งานเพลง นอกจากนี้บอกว่า ซึ่งผมก็มีเพลงที่ทำไว้ตั้งแต่ เก้า ปีที่แล้ว เพื่อเป็นการสั่งลา คือเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะอยู่หรือเปล่า แต่เราก็อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่ง ที่เราอยากจะฝากทุกคนไว้ มันต้องฟังครับ ชื่อเพลง แสงแห่งอดวงอาทิตย์ Sunshine แต่งเองครับ ทำเสร็จแล้ว ตอนนี้อยากจะหานางเอก เอ็ม วี แล้วก็ทำดนตรีใหม่ ร้องใหม่ ลงทุนเองครับ เมื่อ เก้า ปีที่แล้วจ้างนักดนตรีของแกรมมี่มาเล่น โปรดิวเซอร์ก็แกรมมี่ครับ ทำในห้องอัดเรียบร้อยแล้ว เป็น master แต่เก็บไว้ใน YouTube อีกไม่นานน่าจะได้ดูกัน ให้เพลงของเบลดังไปก่อน นางเอก เอ็ม วี ตอนนี้กำลังเฟ้นหา เพราะส่วนใหญ่แฟนคลับผมหน้าตาดี